เอาล่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในโรงงานนรกนะครับผมเพราะว่าอันนี้คือจะเป็นโรงงานผลิตหินนะครับผมที่นรกที่สุดและโหดที่สุดนะครับผมโอเคก่อนอื่นเราต้องทำอะไรเอ่ยตรงนี้เหรอขอให้เรามาตรงนี้เหรออันนี้กูไปไหนมาเนี่ยวิ่งได้ด้วยกดชิปวิ่งได้ด้วยอ๋ออันนี้ไงอันเนี้ยสายพันธุ์ลำเลียงฟรีอะเราต้องทำไงอะสะสมมาฟรีอะ ดับเบิล เอาเราต้องเสียตังค์แล้ว วิได้ก้อนละสองบาทนี่คือผลิตดินหรือว่าหินวะเนี่ยมันคือดินหรือว่าหินวะทุกคนเรามีตังค์แค่สองบาทเองแล้วนี่คือใครอ่ะบิลลี่ฮัลโหล bro ฮัลโหลบิลลี่ เขามานั่งทำอะไรตรงนี้วะได้ปะอุ้ยมันมันผลักเขาได้ด้วยเอ้ยมันผลักได้ด้วยอ่ะมันผลักได้ด้วยอ่ะโอเค อันนี้คือเครื่องซักผ้าใช่เหรอเครื่องแปรรูปหรือเปล่ามันแปลเป็นไทยแล้วมันผิดสูตรอะไรหรือเปล่าวะทุกคน โอเคซื้อได้แล้วอ่ะซื้อไป ซื้อไปซื้อไป วิเนี่ยโอ้โหเพิ่มมูลค่ามาหนึ่งบาทสวยๆเพิ่มมูลค่ามาหนึ่งบาทนะครับผมแล้วก็ต้องจำไปนะทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้เสีย Robux ถึงนั่นเลยทุกคน มันไม่เอานะครับผม Oh my god Robux ถึงนั่นเลยโอ้เราใช้ฟรีเราใช้ฟรีเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด อย่างกับ Minecraft นะครับผมโอเคที่วางน้ำหมอโอเคเดี๋ยวเราต้องเอาที่วางน้ำก่อนมันมันถูกอ่ะมันแค่สามสิบบาทนะครับผมนี่มีน้ำใส่แล้ว เพิ่มเป็นเทียละห้าบาทอุ้ยตัวนี้คือตัวอะไร คือตัวอะไรทำไมเจ้ามีตาด้วย นั่นคือตัวอะไรวะทุกคน งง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  โหแล้วดูบ้านเมืองคนอื่นเขาดิโหสุดยอดมากแต่ผมแบบ <laughs> ผมเพิ่งเป็นเจ้าของแบบโรงงานผลิตหินนะทุกคนต้องแปรรูปด้วยนะผมผลิตขึ้นมาเราก็ต้องแปรรูปด้วยนะครับผม ได้อุ้ยอันนี้คืออะไรอะ ที่ขัดเหรอ น่าจะที่ขัดนะครับผมเพิ่มเป็นเจ็ดบาทอุ้ยตรงเครื่องขัดน้ำสะอาดขึ้นดีกว่านะครับผมเจ็ดสิบห้าเองนะทุกคนรอรอรอตอนนี้เราคูณหนึ่งเราก็ต้องรอเอา แล้วกลางคืนผ่านไปโคตรเร็วเลยทุกคนที่ดินของฉัน ซี โอ จี แอล แปด เออยอดนะครับผม ก้อนละเจ็ดบาทก็ได้อยู่แค่เจ็ดสิบห้าเองนะครับผม สิบห้าปุ๊บใส่น้ำที่สะอาดแล้วก้อนละ สิบบาท ตรงนี้ร้อยสามสิบ ขอหน่อยแล้วกัน ส่วนพี่คนนี้เขาก็นั่งอยู่ที่เดิมของเขาโดยที่เขาไม่ทำอะไรเลยนะครับผม คุณบิลลี่คุณมานั่งร้องไห้อะไรตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อ เจ้าของโรงงานคนเก่าหรือเปล่าทุกคนน่าจะใช่นะครับผม เขาน่าจะแบบล้มละลายต้องขาย ยอมจำใจขายที่ถูกให้กับเรานะครับผมเดี๋ยวผมขอยืนตรงนี้ดิหุ้ยไหลเหมือนกันวะ เจโดเอาเรื่องว่ะมันไหลเหมือนกันนะเนี่ยก้อนละสิบบาทก้อนละสิบบาทเดี๋ยวอยากได้เครื่องขัดแล้วอะมันจะอุ้ยเครื่องขัดมาแล้ว ไงก้อนละสิบห้าแล้วหัวฉีดโลหะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมต้อง เครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยผมต้องเอาเครื่องนี้ก่อนแค่สองร้อยเองนะครับผม เดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนเราไม่ต้องรีบนะครับผมเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ แล้วตรงนี้มันส่งไปไหนมาเนี่ยผมมีมูลค่าหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะเอาตัวเข้าไปในเครื่องแล้ว ไม่ไงคือจะทดลองไงว่าผมมีมูลค่าหรือเปล่านะครับผมถ้าผมมีมูลค่านะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมคนละหนึ่งไลค์นะครับผม นี่เป็นไงขายของขายของนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นั่นดีกว่า สองร้อยสองร้อยปึ๊บนาฬิกาคือเลขความเร็วหรือเปล่าห้าร้อยมัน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 น่าจะเร็วขึ้นนะทุกคนน่าจะแหละ น่าจะเร็วขึ้นนะครับผม Hello guys hello ที่ตรงนู้นคืออะไรอ่ะน่าน่าสนใจ เดี๋ยวขอวิ่งไปดูแป๊บหนึ่งทุกคนมันคืออะไรขอวิ่งไปดูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ คือที่วาดรูปเหรอวะโอ้ใครมาทำอริยกรรมประติมากรรมอะไรไว้ตรงนี้ เรากลับไปที่เดิมกันดีกว่าทุกคนอ๋อมันจะมีสองสายพานอ๋ออ๋อ อันนี้คือเครื่องอะไรวะเนี่ยอย่างกับเครื่องแบบผลิตไฟฟ้า เฮ้ยเราสามารถสร้างฟาร์มได้แล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวฉีดโลหะก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูดิมันได้ก้อนเท่าไหร่ก้อนละสามสิบเอ็ดโอเคเดี๋ยวผมต้องสร้างฟาร์มก่อนทุกคนฟาร์มแรกเท่าไหร่หนึ่งร้อยฟาร์มต่อไปหนึ่งพันโอ้ราคาขึ้นไปสิบเท่าตัวนะครับผม ไปเก็บปึ้งได้กี่บาทวะเนี่ย ได้มาสามสิบกว่าบาทนะครับผมฟาร์มต่อไปหนึ่งพันทุกคน ก้อนละสามสิบเอ็ดบาทก็เร็วนะครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวทุกคนเดียวเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าปุ๊บเสร็จเราก็จะไปซื้อ เจ้าตัวนาฬิกาเร่งความเร็วไปยังโลกอนาคตของเรานะครับผมไม่เกี่ยวนะไม่ไม่น่าเกี่ยวกับโลกอนาคตนะครับผมน่าจะแบบเพิ่มความเร็วให้เครื่องมันผลิตได้เร็วขึ้นนะโอเคอ๋อแต่ไม่มีแบตเตอรี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงช็อตสายฟ้าด้วยเหรออย่าบอกนะมันคืออะไรทำไมมันช็อตสายฟ้าด้วยอ่ะมันช็อตสายฟ้าด้วยเหรอคือแบบหินหินเอาไปใช้อะไรวะต้องต้องช็อตสายฟ้าด้วย <laughs> ทำตึกอะไรวะเนี่ยน่าจะแบบมูลค่าสูงน่าดูโอเคซื้อนาฬิกาได้ละคุณภาพทองคำสองพันความเร็วเพชรหนึ่งหมื่นโอ้โหมีแต่สิ่งของหนักๆทั้งนั้นเลยทุกคนมันผลิตเร็วขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะเร็วขึ้นนะครับผมโอเครอห้าร้อยอะ รอห้าร้อยอะแบตเตอรี่ใส่ไปแล้วอะตอนนี้เจ็ดสิบแปดเลยว่ะอันนี้อยู่ที่หนึ่งพันสองนะครับผม ผมต้องซื้อฟาร์มก่อนนะครับผมอุ้ยฟาร์มโตแล้วอุ้ยมันโตเร็วจังวะ ต้นมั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 นคือต้นอะไรวะเนี่ยแหมมันคือต้นอะไรทำไมมันมันผลิตเร็วจังวะ พี วี พี แหมนเอ้ามัน พี วี พี กันได้ด้วยเหรอทำไมไม่มีบอก พี โอเคซื้อฟาร์มที่สองอะไรครับผม ฟาร์มต่อไปหนึ่งหมื่นกับหนึ่งแสนนะครับผมโอ้โห นี่เดี๋ยวฟาร์มอย่างแพงนะทุกคนแพงเกินนะครับผมแพงเกินแพงเกินแพงเกินไอ้นี่เท่าไหร่นะคุณภาพทองคำ สองเค เดี๋ยวเราต้องซื้อที่แปรรูปให้เต็มหมดหรือเปล่า โอเคแล้วมันทำเงินมาทำไมวะเนี่ยอ๋อได้เศษมาสิบห้าด้วย อ๋อได้เศษมาด้วยก็รวมกันเจ็ดสิบแปด เกือบร้อยอ่ะร้อยเลยอ่ะทุกคนได้ประมาณต่อร้อยนะครับผมต่อรอบนะทุกคน โอเคไอแต่ว่าไอ้นี่ต้องต้องสี่พันเลยวะ แพงไปไหนวะเนี่ย ผมต้องเอานี่ก่อน เครื่องทำให้เสถียรของอนุภาคนะครับผม มันก็ถือว่าผลิตดีดูดิตังด้านขวาด้วยเด้งรัวๆถือว่าผลิตเร็วมากนะครับผม เร็วมากๆเร็วมากๆนะครับใครวะเนี่ยเข้าร่วมโอเคโอเคโอเคสองพันแล้วปึ้งเข้าไปได้ก้อนเท่าไหร่ก้อนละสี่สิบเจ็ดโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องรอ สองพัน เหมือนเดิมทุกคนเราต้องมาเพิ่มคุณภาพทองคำของเรานะครับผมเพราะว่าฟาร์มมันมันใช้หนึ่งหมื่นนะครับผมหนึ่งหมื่นเคหนึ่งแสนเคคือแบบใช้เยอะมากนะครับผมนี่ไง เขาเดินมาหาผมละ ใครเอ่ยเครื่องปั่นสี่พันผมต้องเอาเครื่องปั่นวะเอาให้มันตันสุดสายพานนี้ก่อนนะทุกคนได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมแล้วไอ้เจ้าของโรงงานเก่านี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ไปไหนสักทีนะทุกคนเครื่องปั่นแล้วสุดหรือเปล่าต้องดูก่อน ปุ๊บมีต่อไหมลำเลียงสายพานโอ้โหมันออกมาก้อนละสองพันเลยอ่ะ มันอัดก้อนเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูนะ คนดูนะ มันมันกักไว้ตรงนี้ใช่ปะ ทุกคนดูนะ ออกมาก้อนละสองพันแม่กอดมันคือเครื่องปั่นนี่ไงใช้เจ็ดส่วนในการปั่นนะครับผมยอดมากอันนี้คืออะไรประสิทธิภาพคุณภาพสูงแล้วก็อันนั้นคือเครื่องสกัดวิญญาณอ๋อ เอาไปก่อนนะครับผม รอได้ตังค์ก่อนนะทุกคนตรงนี้เจ็ดพันห้า นะครับผมไปข้าวตัวแล้วขออนุญาตไปเก็บข้าวก่อนทุกคน ขออนุญาตไปเก็บข้าวก่อนนะครับผมโอเคเฮ้ยตังค์ไม่เด้งอ่ะตังค์ไม่เด้งฟาร์มข้าวผมทำไมตังค์ฟาร์มข้าวผมไม่เด้ง ตรงนี้เจ็ดพันห้ารอก่อนรอก่อนทุกคนตรงนี้ก็ซื้อไปนี่เครื่องปั่นเราพลังงานสุดยอดเก็บได้เท่าไหร่ได้ห้านะครับผมพลังงานแบบโคตรสุดยอดนะครับผมอ่าโอ้ก้อนละสองพันสี่ตรงนี้มีซื้ออะไรเนี่ยอันนี้หมื่นสองอันนี้ โอเคโอเคเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันหนึ่งหมื่นนะครับผมรอรอซื้อความเร็วเพชรนะทุกคน มันน่าจะผลิตเพชรเร็วขึ้นหรือเปล่าโอเคขออนุญาตซื้อก่อนนะครับผม ออกมาก้อนละห้าเหมือนเดิมแต่น่าจะเร็วเร็วแบบเร็วมากนะครับผมเอาแล้วข้าวคือผ่านไปคืนเดียวมึงโตแล้วเหรอ <laughs> ข้าวน่าจะโตไวมากนะทุกคนต่อไปก็อันไหนถูกสุดอันนี้เท่าไหร่มันกับออสโมสซีเหรอเจ็ดหมื่นห้าแล้วก็ ผลิตคุณภาพสองหมื่นสองโอเค โอเคน่าจะรวยรวยเละนะครับผมอันนี้ห้าหมื่นและนู้นเจ็ดหมื่นห้าผมต้องเอาอันนี้ก่อน คุณภาพสูงเนี่ยห้าหมื่นนะครับผมแต่ต้องต้องต้องรอนานมากนะครับผมจนกว่าผมจะได้ห้าหมื่นนะทุกอืม มันก็ต้องรอไปนะครับผม ไอ้เครื่องนี้แบบปั่นโคตรเร็วกว่าประสิทธิภาพสูง แล้วมันจะแล้วท่อข้างบนนี้คือท่ออะไรวะทุกคน ท่อดูดอากาศหรือเปล่าออกมาทีละสองก้อนโอ้โหออกมาแต่ละก้อนเป็นก้อนจุกจุกจุกเลยครับผมมีแต่ก้อนจุกจุกคนห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นหน่อยไอ้หนุ่มกว่าห้าหมื่นไอ้แล้วใครวะเนี่ย <laughs> เข้าไปอยู่ในเครื่องระวังเครื่องดูดนะหนุ่มนะ อันนี้คือเครื่องดูดดีกว่ามันดูดหรือเปล่าโอเคดูดขึ้นไปแล้ว ดูดิมันทำอะไร สองร้อย เอามันเอาข้ามไปทำไมวะนั่น เอางงงงไหมครับพี่เล่นแบบ Blox Fruits เป็นไหมครับ <laughs> เล่นเป็นนะครับผมเล่นเป็นนะครับอ่าคุณผู้ชมที่เข้ามาทักในแบบนะครับผมผมอาจจะไม่ได้พิมพ์ตอบนะครับผมผมขอโฟกัสกับการทำคลิปไปก่อนนะครับผม โอเคตรงนี้ก็ผลิตได้เยอะมากแล้วมันดูดขึ้นไปดูดขึ้นไปเออมันมันน่าจะดูดแบบพวกอากาศพวกอะไรออกไปที่มันเป็นของทรงของเสียอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ตอนนี้ผมต้องการเงินเจ็ดหมื่นห้าเป็นล้อเขาว่าเครื่องอะไรนะพลังงานแสงอาทิตย์โซลาโซลาร์เซลล์มันไม่ใช่ <laughs> โอ้โหซิลิโคนอนุภาคสองแสนห้า ฟาร์มนี้ได้เท่าไหร่แปดพันเลยเหรอ โอ้ไอ้นี่หนึ่งแสน ฟาร์มที่สี่หนึ่งแสนนะทุกคน ฟาร์มที่สี่เราต้องมาแล้วป่ะ นะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอปล่อยให้มันอ่าปล่อยให้มัน ไอ้นี่ไปก่อนนะครับผมแปดพันได้ทีละแปดพันแปดพันขออนุญาตซื้อฟาร์มข้าวให้มันแบบ เลเวลสูงสุดก่อนแล้วกันทุกคนเอายังยังไม่หนึ่งแสนหนึ่งแสนดิโดนหักภาษีอะไรหรือเปล่าหักภาษีไปเมื่อกี้หนึ่งแสนละ ฟาร์ม อะไรวะเนี่ยฟาร์มหนึ่ง เอ็ม กับฟาร์มหก เอ็ม โอ้ my god ฟาร์มหนึ่ง เอ็ม กับสิบ เอ็ม นะครับผม <laughs> ชีวิตของฉันทำไมฟาร์มมันช่างอุ้ยเนี่ยโดนหักภาษีอะไรไปเนี่ยค่าละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเนี่ยก็เยอะอยู่นะหนึ่งร้อยนะไม่ใช่เล่นๆนะทุกคนโอเคตรงนี้ก็ปล่อยให้มันดูดไปนะครับผมได้เจ็ดพันก้อนละเจ็ดพันอะแบบเร็วมากอะก้อนละเจ็ดพันอะเฮ้ยตอนนี้เรามีตังเป็นแสนแล้วทุกคนอุ้ยลบหนึ่งร้อยด้วยเมื่อกี้ก้อนสีแดง อันนี้บวกสองร้อย นะครับผมขออนุญาตสองแสนห้าสองแสนห้าขอหน่อยสองแสนห้าเฮ้ยสองแสนห้าแล้วขออนุญาตไปซื้อ หน่อยแล้วกันครับผมอย่างเครื่องปัดฝุ่นสองแสน กล่องสามแสนมีแต่สิ่งที่แบบโอ้โห มีแต่สิ่งที่แพงๆนะทุกคนอันนี้ได้ก้อนละห้าสิบว่ะมันได้ก้อนละห้าสิบเลยว่ะเฮ้ย โอเคได้อยู่นะครับผมรอพวกนี้ โดไปทุกคนเราต้องเก็บไอ้ก้อนสีแดงๆที่มันดูดขึ้นไปเนี่ยลบหนึ่งร้อยเว้ยแต่ก้อนเขียวๆเนี่ยนี่นี่ไอ้นี่ลบหนึ่งร้อยนะครับผมโรงงานมินิคืออะไรอ่ะสามแสนหรอ คืออะไรอ่ะ เพื่อไม่ให้มันลบหนึ่งร้อยอ่ะทุกคนแป๊บนึงผมขออนุญาตเอาเครื่องปั่นนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไอ้เครื่องปัดฝุ่นเนี่ยสองแสนเนี่ยขออนุญาตเอานี้ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันถูกที่สุดแล้วทุกคนแต่ไอ้นี่เมื่อไหร่มันจะให้ผมเก็บอ่ะต้องรอผลสุกก่อนนะครับผมนี่เออก้อนละห้าสิบมันเป็นเศษฝุ่นหรือเปล่าวะทุกคนผมว่ามัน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 น่าจะเป็นเศษฝุ่นนะครับผมอ่าอ่าดูดิ จะสองแสนละ สองแสนแล้วทุกคนขออนุญาตซื้อก่อนนะครับผม ปึ้ง อ่ะแล้วมันไม่ปัดอ่ะ โอ้จะบอกนะว่ากูต้องปัดเอง โอ้ my god โอ้โหไอหนุ่มเองมายืนเต้นอะไรตรงนี้เองเองไม่กดให้พี่หน่อยอะยังไงเองเองเริ่มได้ตังค์แล้วนี่ก้อนละร้อยกูมานั่งปัดตรงนี้เปล่าวันเนี้ย ซื้อไอ้นี่ดีกว่าสี่แสนเนี่ยเอาอะไรเนี่ยหมุนอัตโนมัติเนี่ยรอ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 เอาหมุนอัตโนมัติดีกว่าสี่แสนนะครับผมเฮ้ยอันนี้โตสองรอบแล้วอะแต่ไอ้ไอ้พวกนี้ยังไม่โตกันเลยอะเฮ้ยคืออะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยยี่สิบเงินม่วงนะครับผม เฮ้ยตอนนี้เรามีคูณสองแล้วทุกคนทุกอย่างมันเริ่มคูณสองกันแล้วนะครับผมโอเคได้อยู่จากก้อนก้อนละแปดพันเก้ามันอัดบล็อกใหญ่เข้ามาปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปเดี๋ยวเราค่อยใส่กองทีหลังขออนุญาตเอาหมุนอัตโนมัติก่อนนะครับผมแต่ว่ามัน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 แพงมากเลยนะสี่แสนทุกคนปอดไฟนี่คือเอาไว้ก่อนแล้วกัน ปอดไฟเอาไว้ก่อนขออนุญาตเอาหมุนอัตโนมัติก่อนในวันนี้ ค่อยได้ตังค์เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวนะครับผม โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ต้องมานั่งกดอะไรแบบนี้วะเนี่ยกูเป็นเจ้าของโรงงานนะเนี่ย รอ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 ลงมาแล้วปัดเออ เจ้าของโรงงานก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตนเองเอ้าเดี๋ยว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  นี่คือใช้คนปัดเลยเหรอเองสุดเองสุดยอดเกินไปหรือเปล่าใช้คนปัดเลยนะเนี่ยเองต้องขยันไปนะหนุ่มนะข้างหลังเขียนว่าอะไรใครจะแบกเรือ พ่อหนุ่มกล้ามโตนะครับผมพ่อหนุ่มกล้ามโตของเราโตแล้วโตแล้วโตแล้ว โตแล้ว โอเค เก็บเกี่ยวไป ฟาร์มหนึ่ง เอ็ม เอาไว้ก่อนนะครับผมขอจะทำพวกนี้ให้เสร็จก่อนนะทุกคนเปิดไฟเปิดไฟแต่ผมต้องการเอาโรงงานมินิตรงนี้ก่อนละ ได้สามแสน สามแสนสี่สิบสามเองทุกคนผมต้องการเอาโรงงานมินิตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ตรงบริเวณด้านนี้มีอะไรให้อัปเกรดเพิ่มหรือเปล่าไม่มีนะผมไม่มีมีแค่ไอ้พวกกองฝั่งนู้นแล้วแล้วนะครับผมโอเคได้อยู่นะครับผมรอสามแสนสี่สิบสามนะครับผมอันนี้ก้อนละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยได้อยู่บางก้อนออกมาก็เท่าไหร่วะเจ็ดพันกว่าโอเคตรงนี้ซื้อได้แล้ว โอเคโรงงานมินิเราได้แล้วทุกคนแล้วมันเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ก็ละสองร้อยเองเหรอโรงงานมินิอ่ะขยันขันแข็งมากทุกคนไม่ทำไม่ทำอะไรแล้วจังหวะนี้ขออนุญาตแบบปัดอย่างเดียวพี่แกบอกแบบนี้นะครับผมปัดอย่างเดียวปัดอย่างเดียวนะครับผมผมผมก็นึกว่าจะ auto อะไรวะแบบใส่เครื่องติดเครื่องสายพานอะไรก็ว่าไปแต่นี่คือเล่นเอาคนมาวิ่งเลยนะทุกคนตรงนี้สามแสนรอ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 แต่พี่ไม่ไปไหนอ๋อแต่พี่เขาไม่ไปไหนเลยอ่ะเสียใจกับพี่เขาพี่เขาไม่ขยับเลยอ่ะพี่ สามแสนแล้วเราก็ซื้อโอเคอันนี้คืออะไรเนี่ยตัวกรองที่แข็งแกร่งขึ้นสามแสนห้าเอาไว้ก่อนผมขอซื้อพอร์ตไฟก่อนแล้วนึกแล้วกันนะครับผมราคาเพิ่มขึ้นมาสิบห้าบาทนะครับผมใช่นะทุกคนมูลค่าเพิ่มขึ้นมาสิบห้าบาทคือตอนนี้เรารอเอาตัวเนี้ยสามแสนนะครับผมพอร์ตไฟนะครับผมมาแล้วมาแล้วพอร์ตไฟ โอเคมันแปรรูปยังไงวะเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบสองเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ กดไฮดรอลิกเหรอสี่แสนขออนุญาตเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมตัวกรองที่แข็งแกร่งขึ้นคือเราต้องเอาตัวที่มันถูกไว้ก่อนนะครับผมถึงตัวอื่นจะจำเป็นแค่ไหนเราก็ต้องเอาตัวที่มันถูกไว้ก่อนนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพในการผลิตของเรานะทุกคนโอเคสามแสนห้าแล้วเราก็ซื้อกันเลยนี่เรียบร้อยต่อไปเราก็ต้องซื้อเครื่องแปรรูปอะไรพวกนี้ให้เต็มครับผม ก็ใกล้แล้วโรงงานในฝันของเราที่เราจะนั่งกินตังแบบสบายๆที่เราไม่ต้องลงมาตรวจงานนะทุกคนใกล้แล้วนะครับผมอ่าแล้วน้องคนนี้เขามายืนดูอะไรเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ทุกคนจะกินแฮมเบอร์เกอร์น้อง <laughs> สองร้อยยี่สิบห้าเลยว่ะโอ้ไอ้นี้มันลบหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะเอออะไรวะเนี่ย คือก้อนอะไรอ่ะมันลบตั้งหนึ่งร้อยอ่ะโอเคตัวนี้สี่แสนก็รอไปกระบอกไฮดรอลิกส์นะครับผมปาล์มแล้วก็เอาไปก่อนนี่ คืออะไรอ่ะ สิบ เอ็ม หรอมันคืออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมันน่าจะให้ของของอะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราต้องรอซื้อดูนะทุกคนตรงนี้สี่แสนสี่แสนสี่แสนนะ เครื่องผลิตเครื่องเดียวมันไม่ทันว่ะจริงอันนี้ออกมาช้ามากนะครับผมขนาดเรามีเวลาแล้วนะครับผมอ้าหัวติดต่อเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงเดินทะลุได้เลยเหรอโอ้ ยอดมากนะครับผมนี่ก็สายฟ้าเข้าไปในเครื่องนี้ก็เข้าเครื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในเครื่องนี้มันดูได้ปะ ขอดูในเครื่องหน่อย ข้างในเป็นไรไม่รู้อ่ะดูไม่ได้ <laughs> ตอนแรกเราก็นึกว่าดูได้นะครับผมแต่ดูไม่ได้ที่ไหนได้นะครับผมแล้วตอนนี้คูณสองเราหมดแล้วเราเป็นคูณหนึ่งอย่างเดียวนะทุกคนตอนนี้เพราะว่าอยู่ทำไมมันช้าๆนะครับผมเรามีแค่คูณหนึ่งนะครับสี่แสนแล้วเราก็ซื้อเลย โอ้โหเดี๋ยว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 คนปั๊มเหรอสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองห้าโอ้ cooler ตั้งห้าแสนต้องซื้อ cooler อีกห้าแสน โอ้ my god คือสายพานที่สองนี้คือประหยัดงบใช่ปะสายพานนู้นยังใช้เครื่องนะครับผม สายพานที่สองนี้น่าจะประหยัดงบนะครับผมแต่คนดังนั้นแรงงานนรกนะครับผมตอนนี้นี่แหละครับคือที่มาของคำว่าโรงงานนรกนะครับผมโอเคตอนนี้ตังเรามีห้าแสนแล้วซื้อดิอ่ะโอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ มึงจามใส่โอ้โหจามเพื่อเพิ่มมูลมูลค่านะครับผมแล้วก็ลมก็มาโดนฝั่งนี้ด้วยโอ้ สุดยอดจริงๆนะครับผมโรงงานแบบแรงงานแบบโคตรสุดยอดอันนี้คืออะไรเนี่ยเครื่องช่วยชีวิตเหรอมันต้องมีด้วยเหรอไอ้พวกนี้มันมีชีวิตด้วยเหรอเนี่ยไอ้พวกก้อนหินก้อนอะไรเนี่ย เป่าให้มันเย็นเพราะแล้วมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเป่าให้มันเย็นแล้วมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเหรอได้อยู่มั้งนะครับผมโอ้ผมลืมเก็บสวนผักสวนครัวผมเลยทุกคนขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผมโอเคโอเคขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต เก็บจริงๆด้วยเมื่อกี้โอเคเป้าหมายของเราวันนี้คือเราต้องหา สิบ เอ็ม ให้ได้นะทุกคนหา สิบ เอ็ม ให้ได้เลยนะครับผมผมว่าเราจะได้ สิบ เอ็ม นะครับผม อืมยังไงต่อนะ ตรงนี้ตั้งหกแสนเลยนะ ต้องผลิตเร็วๆหน่อยนะอันนี้คือได้ก้อนละสามร้อย แต่ฝั่งนี้คือได้มาทีละแปดพัน แปดพันอ่ะคือโรงงานนี้คือดูดอะไรอ่ะดูดพลังชีวิตคนอ่ะมันมันไม่ใช่เครื่องช่วยชีวิตนะเอาพลังชีวิตคนมาใส่ในก้อนพวกนี้อ่ะอุ้ยมันมีหน้าด้วยออกมา คนดูนะ นี่ไง แล้วก้อนละพันห้าสิบอันนี้คืออะไรเนี่ยส่วนต่อขยายหนึ่งหมื่นเนาะ <gasps> ก้อนนี้มันตกอยู่ตรงนี้ทุกคน ทำยังไงดี ก้อนมันตกอยู่ตรงนี้ I'm sorry bro อันนี้คือเจ็ดแสนห้าเครื่อง อัดรีดแขนขาชื่อแบบน่ากลัวจัดเครื่องอัดรีดแขนขาเจ็ดแสนห้าฟาร์มอัดรีดแขนขาแล้วทุกคนเราต้องรอต่อไปนะครับผม ไอ้พวกนี้ก็ปั๊มแล้วก็จามใส่แล้วก็ดูด พลังชีวิตเข้าแล้วก็ลอยไปเข้าเครื่องแต่ตกอยู่ตรงนี้หนึ่งหนึ่งก้อนนะครับผม <laughs> ตกอยู่หนึ่งก้อนไม่ไปไหนตอนนี้เราได้คูณสองมาอุ้ยนี่ไงจะปั๊มแขนขายังไงวะอ่ะเข้าไปแล้วอุ้ยได้เจ็ดพันเลยว่ะเพิ่มขึ้นมาประมาณหกพันทุกคน เอาเอากางแขนไปด้วยเอาไปเอามาเศษขยะฝั่งนี้คือมันมัน มันได้เยอะกว่าหินฝั่งนู้นอีกทุกคนหรือมันไม่ใช่เศษขยะวะเป็นแร่หรือเปล่าทุกคน คือ เนี่ยมันมาเป็นเหมือนเพชรเป็นแร่อะไรเนี่ยแล้วก็ปั๊มปึ๊กแล้วก็เป่าเป่าเสร็จก็สูบพลังชีวิตใส่ แล้วก็มาปั๊มแขนขาออกไปตัวละเจ็ดพัน สามสิบบาทนะครับผมแล้วก็ลงยิมตรงนี้ต้อง สอง เอ็ม นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเรารอได้ สอง เอ็ม เองนะครับผมแต่ผมงงว่าไอ้ไอ้เล็กๆเนี่ยมันมันก้อนละเท่าไหร่วะขออนุญาตซูมดูโอ้ยก้อนเล็กๆนี่ก้อนละ สองหมื่นเก้าพัน แล้วผักผมโตแล้วผมขออนุญาตไปเก็บก่อนทุกคนผักผมโตแล้วขออนุญาตไปเก็บก่อนแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้เอ็งไปวิ่งอะไรหนุ่มบนสายพานพี่เองได้ตังค์หมื่นห้าแล้วเองไม่ไปทำฟาร์มเองหรอ วันนี้พี่เอาสุดไว้วันนี้พี่มาสุด เอาให้สุดยอดไป ไอตัวนี้ก็ลองงอยดูพลังชีวิตอยู่ที่คือโรงงานแบบ นรกของจริงนะครับผมใกล้ได้แล้วนะผมโอเค สอง เอ็ม แล้วโอ้โหแล้วอันนี้เอาคนมายกแล้วทำอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรอ่ะ อ๋อมันมีเสื้อผ้าแล้วมีซิกแพคเหรอเพิ่ม จากราคา เจ็ดพัน เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ได้เยอะไปไหนอ่ะจากราคา เจ็ดพัน เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน แป๊บเดียวผมได้เป็นล้านนะทุกคนแป๊บเดียวจริงๆนะเนี่ย แต่เราไม่ซื้อกับผมผมอยากได้สิบล้านตรงนี้นะทุกคนแต่ผมอยากได้สิบล้านตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องรอไปนะผมรอสิบล้านนะทุกคนได้แล้วช่วงเวลานี้ก็มาถึงทุกคน สิบ เอ็ม มาแล้วขออนุญาตซื้อตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ว่าจะมีอะไรหรือไม่ ปึ๊บ เดี๋ยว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 ไปไหนอะ